สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ อินเตอร์มิลานแสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะคว้าตัวจาเรล ควานซาเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าสโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้มีข่าวว่ากำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่จนถึงตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่สามารถเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยแม้แต่คนเดียวแต่ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่าสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นกำลังแสดงความสนใจที่อยากจะคว้าตัวจาเรล ควานซากองหลังดาวรุ่งลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า หลังจากที่ในฤดูกาลนี้จาเรล ควานซานั้นยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลได้เนื่องจากอิบราฮิมาโคนาเต้กำลังทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้และยังไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่อย่างใดโดยจาเรล ควานซานั้นได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามถึง 17 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วในยุคของเจอร์เก้นคล็อปจนถูกมองว่ามีโอกาสสูงที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้แต่สำหรับฤดูกาลนี้ตัวของเขานั้นได้กลายเป็นตัวสำรองอย่างถาวรให้กับอิบราฮิมาโคนาเต้ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้มีข่าวว่าสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นกำลังเล็งเสริมทัพไปที่จาเรล ควานซากองหลังดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลโดยทางอินเตอร์มิลานนั้น ตั้งเป้าให้ควานซานั้นย้ายเข้ามาแทนที่ของสเตฟานเดอฟรายและฟรานเชสโกอาเซอร์บีที่ทางอสองคนต่างก็มีอายุ 30 ปีด้วยกันทั้งคู่แล้วโดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากอินเตอร์ไลท์ระบุว่าสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นมองว่าจาเรล ควานซานั้นเหมาะสม ที่จะย้ายเข้ายืนจับคู่กับอเลสซานโดร บาสโทนีที่ในตอนนี้ถือเป็นผู้เล่นหัวใจสำคัญในแนวรับของอินเตอร์มิลานและในตอนนี้ทีมงานเจรจาของอินเตอร์มิลานนั้นก็พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าไล่ล่าตัวกองหลังทีมชาติอังกฤษรุ่น U21 ปีรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าโดยทางอินเตอร์มิลาน มองว่าทีมของพวกเขานั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ถ้าหากว่าสถานการณ์ของจาเรล ควานซากับลิเวอร์พูลไม่ได้รับการแก้ไขและไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไหร่นักซึ่งนั่นอาจทำให้จาเรล ควานซาพิจารณาย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันและจากข่าวที่ออกมาในตอนนี้ดูเหมือนว่าอินเตอร์มิลานนั้นกำลังจริงจังกับดีลนี้เป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวจาเรล ควานซาออกจากทีมอย่างแน่นอน เพราะถือได้ว่านักเตะดาวรุ่งรายนี้มีอนาคตที่ดีกับสโมสรและถูกมองว่าเป็นตัวแทนของเวอร์จิล ฟานได ในอนาคตถ้าหากกองหลังกัปตันทีมรายนี้ถูกลดบทบาทหรือย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในอนาคตอันใกล้นี้ ดังนั้นข่าวลือที่เกิดขึ้นในตอนนี้น่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือสร้างกระแสจากสายข่าวฝั่งอิตาลีเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น เรอัลมาดริดวางแผนเสริมทัพผู้เล่นตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกโดยมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์รวมอยู่ในลิสต์รายชื่อนั้นด้วยสโมสรเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนตกเป็นข่าวว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังวางแผนซื้อนักเตะตัวท็อปจากพรีเมียร์ลีกเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าโดยมีทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่ถูกระบุว่าคือหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของพวกเขาและเป็นบทเริ่มต้นของทีมราชันชุดขาวยุคใหม่อย่างแท้จริงโดยมีจูดเบลลิงแฮมและคิเลีย ยนเอ็มบัปเป้เป็นตัวชูโรงโดยตามรายงานข่าวจากมิเกลเดเลนแห่งเดอะอินดิเพนเดนต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาระบุว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นได้ลิสต์รายชื่อผู้เล่นจำนวน 4 คนที่ทีมของพวกเขานั้นต้องการที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า โดยนักเตะดาวดังของพรีเมียร์ลีกที่ถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดทั้ง 4 รายนั้นประกอบไปด้วยโรดรีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูลวิลเลียมซาเลบาจากอาร์เซนอลและคริสเตียนโรเมโรจากท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่าถ้าหากเรอัลมาดริดสามารถเสริมทัพผู้เล่นทั้ง 4 รายนี้เข้าสู่ทีมได้แล้วหลักก็จะทำให้ทีมราชันชุดขาวนั้นจะกลายเป็นทีมที่ไร้เทียมทานได้อย่างแน่นอนโดยนักข่าวจากเดอะอินดิเพนเดนต์รายนี้ยังยืนยันต่อไปว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถือเป็นนักเตะที่มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด ในฤดูกาลหน้ามากที่สุดเนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นกำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแต่อย่างใด จนทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นวางแผนเอาไว้แล้วว่าตัวของเขานั้นจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้และตัวของเขานั้นก็จะย้าย ไปร่วมทีมเรอัลมาดริดเพื่อเล่นร่วมกับจูดเบลลิงแฮมเพื่อนของเขาที่เบอร์นาบินแต่อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่มีความกังวลแต่อย่างใดเกี่ยวกับข่าวลือจำนวนมากที่มีออกมาในตอนนี้โดยทางลิเวอร์พูลนั้นมีแผนที่เตรียมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ ให้กับทั้งวอร์จิล ฟานไดค์โมซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในเร็วๆนี้ โดยคาดว่าน่าจะเป็นช่วงก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนและทางลิเวอร์พูลก็เชื่อมั่นว่าผู้เล่นตัวหลักทั้ง3รายนี้จะยินดีที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้เองทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นเชื่อมั่นว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะไม่ย้ายทีมไปไหนอย่างแน่นอน เกลน จอห์นสันเชื่อว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะเป็นนักเตะรายแรกที่ประกาศอำลาทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้เกลน จอห์นสันอดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลได้ออกมาพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์ว่าในตอนนี้กำลังมีความไม่แน่นอนเป็นอย่างหลังจากที่ยังไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมโดยหลายฝ่ายเชื่อว่าซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์รายนี้กำลังจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนและก็เชื่อได้ว่าจะมีสโมสรชั้นนำต่างๆทั่วโลกพร้อมที่จะคว้าตัวปีกวัย 32 ปีรายนี้ไปร่วมทัพโดยเชื่อว่าสโมสรใหม่ ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายไปร่วมทีมด้วยนั้นจะต้องเป็นสโมสรที่มอบค่าตอบแทนในจำนวนที่ไม่ต่างกับที่ตัวของเขานั้นรับอยู่กับลิเวอร์พูลในเวลานี้โดยเกลนจอห์นสันได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางเบเฟรดโดยกล่าวว่า ผมเชื่อว่าโมซาลาห์ที่ในตอนนี้มีอายุ 32 ปีแล้วนั้นจะกลายเป็นนักเตะรายแรกที่ประกาศแยกทางกับลิเวอร์พูล และผมก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์อย่างแน่นอนนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้โมซาลาห์รับค่าเหนื่อยสูงที่สุด ในสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แน่นอนว่าหากลิเวอร์พูลจะมอบสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์นั้นจะต้องแลกมากับการลดค่าเหนื่อยลงเป็นจำนวนมากนั่นเอง โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะขอลดค่าเหนื่อยของโมซาลาห์ลงมาเกินครึ่งอย่างแน่นอน ดังนั้นเชื่อได้ว่าโมซาลาห์อาจจะไม่พอใจกับสัญญาฉบับใหม่นี้เท่าไรนัก และอาจจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในที่สุดแน่นอนว่าใครๆต่างก็รู้ดีว่านั่นคือนโยบายของลิเวอร์พูลที่จะไม่มอบสัญญาระยะยาวรวมไปถึงมอบค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า 30 ปี และผมก็เชื่อว่าต่อให้เป็นโมซาลาห์ตัวของเขานั้นก็ไม่มีอำนาจต่อรองกับสโมสรในเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าลิเวอร์พูลจะโง่มากถ้าหากพวกเขานั้นไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์ได้เป็นผลสำเร็จเพราะนักเตะที่ยิงประตูเกิน 20 ประตูต่อฤดูกาลนั้นถือได้ว่าหาได้ยากในฟุตบอลยุคปัจจุบันและโมซาลาห์ก็เป็นดาวซัลโวของทีมมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าเมื่อ 9 ปีก่อนผมมองว่าลิเวอร์พูลจะมอบสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์หรือไม่นั้นน่าจะขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้เป็นหลักและโมซาลาห์อาจจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่แบบปีต่อปีเท่านั้นและให้ลืมไปได้เลยที่เราจะได้เห็นการต่อสัญญาระยะยาว 2-3 ปีให้กับผู้เล่นรายนี้เพราะมันไม่ใช่นโยบายของลิเวอร์พูลและการที่ลิเวอร์พูลเพิ่งไปคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่ามาร่วมทีมนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าพวกเขาต้องการให้เคียซ่าเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ ในเร็วๆนี้ดังนั้นผมจะไม่แปลกใจอะไรเลยถ้าหากโมซาลาห์จะประกาศย้ายออกจากลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ